หมีเฮสวัสดีครับผม วันนี้เราก็จะมาทดสอบจอย controller ของไอ้เจ้าสีเหลืองเนี่ย IPEGA นะครับผม IPEGA PG เก้าหนึ่งหกสอง ครับผม ตัวนี้ราคา ห้าร้อย ต้นๆนะครับผม ห้าร้อย กว่าบาทอ่า สั่งซื้อมาจากใน Shopee ครับผม จากทาง IPEGA Thailand เลยนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายของ IPEGA อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรนะครับผม เรารีวิวตามที่เราใช้ครับผมเหมือนทุกครั้งนะครับผม สั่งไปสักพัก วัน วันกว่าๆวันที่สองแหละเขาก็ส่งมาเลย นะครับผมก็ มาจากตัวแทนจำหน่าย IPEGA Thailand นี่นะครับผมก็มา unbox กันครับผมว่าได้อะไรกันมาบ้าง อ่าพอเปิดมาก็จะมี bubble ห่อมาด้วยอย่างดีเลยนะครับผมอ่าแต่ที่ชอบมากเลยนี่ครับผมเอ่อเขาให้ ถุงผ้ามาด้วยเนอะน่าจะเป็นถุงผ้าแหละอืมโอ้ลายสกรีนสีสันสดใสนะครับผมไว้พกไปร้านสะดวกซื้อได้นะครับผม ผมนี่มีปัญหาเรื่องไอ้ถุงผ้านี่มากเลยนะ คือบางครั้งในรถมันไม่มีไงเวลาเราแวะปั๊มแล้วไม่มีถุงผ้าอยู่ในรถก็เลยต้องพกถุงผ้าไว้ในรถกับถุงผ้าเวลาวิ่ง วิ่งเวลาวิ่งออกกำลังกายด้วยนะครับเผื่อตอนเช้าแวะซื้ออะไรมาเรามาแกะ bubble ออกกันเลยนะครับผม ก็จะมีสติกเกอร์ warranty นะครับผมเป็นฟลอยด์สีน้ำเงินนี่นะครับผม ก็ที่ตัวกล่องอธิบายเกี่ยวกับคุณสมบัติของกล่องก็คือมี gyro มีเทอร์โบนะครับผมแล้วก็ใช้กับ Nintendo นะครับผม Nintendo Switch นะครับผม ตัวนี้จะไม่มี เอ็น เอฟ ซี กับการ wake ปลุกเครื่องนะครับผมซึ่งผมก็ไม่เคยใช้ในปลุกเครื่องผมกดเปิดเอาตลอด อ่ะว่าแล้วก็มา unbox กันเลยทีเดียวนะครับผม เปิดมาปั๊บอ่ะก็จะติดเทปสองข้าง มาดูกันว่าด้านในเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับผม เปิดมาปั๊บก็จะมีคู่มือ หนึ่งแผ่นนะครับผม แมนนวลก็จะเป็น สองภาษานะครับผมก็ภาษาอังกฤษ นะครับผม กับภาษาจีนนะครับผม ตามสูตรนะครับผมขั้นตอนการใช้งานก็เหมือนอ่าจอยจีนทั่วไปนะครับผมแต่ว่าวัสดุตัวนี้เท่าที่จับเนี่ยมันจะดีกว่าเวลา เปิดจอยมาใหม่ก็ส่วนมากก็จะกด Home กับ Y นะครับผมเพื่อเอ่อให้มัน activate กันระหว่างไอตัว Nintendo Switch กับ ไอเจ้า จอยเนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับผมเท่าที่สัมผัสดูนะครับผมว่ามันโอเคเลยมีน้ำหนักนะครับจอยตัวนี้มีน้ำหนัก กระชับมือแต่อาจจะกระชับเกินไปเดี๋ยวยังไงถ้าลองทดสอบดูแล้วมันมี ความรู้สึกการใช้ไงเดี๋ยวจะมา สรุปให้ฟังตอนท้ายแล้วกันนะครับผม อย่างที่ผมที่ผมบอกนะครับผมว่ากด Home กับ Y นะครับผม Active แล้วก็ Set up ปกติก็คือไม่ต้องมีตัวต่ออะไรเพิ่มเติมนะครับผมก็ตัวจอยกับตัวเครื่องก็สามารถใช้งานได้เลย ตอนจับเนี่ยรู้สึกว่าเหมือน มันพูดตรงๆคือมันเล็กไปนิดหนึ่งนะสำหรับผม สำหรับมือมือใหญ่ๆอย่างผมนะแต่ถ้ามือเล็กๆมือผู้หญิงเนี่ยอาจจะไม่รู้สึกอะไร รู้สึกมันเล็กไปนิดแค่นิดเดียวจริงๆแต่โดยฟังก์ชันการกดการสัมผัสอะไรแล้วก็ก็โอเคนะอนาล็อกไม่หลอกไม่หวือหวาไม่วุบวับวุบวับอะไรมากมายคือถ้าเคยเล่นจอยจีนถูกๆมาเนี่ยสามร้อยเนี่ย จะหาที่ดีเนี่ยมันก็มีแต่ว่าหาค่อนข้างลำบาก ไอ้ราคาสามร้อยกว่าบาทเนี่ยมันจะเจอแบบ พลาสติกแบบโง่ๆแล้วก็อนาล็อกแบบ คือจับดูรู้ว่าปลอมอนาล็อกแม่งปลอมมาก สำหรับเจ้าตัวนี้พอลองใช้แล้วมีน้ำหนักวัสดุดีประกอบแน่นหนานะครับผม เทอร์โบนี่ผมไม่ได้ลองนะไม่รู้จะเอาไปเทอร์โบไปลองกับอะไรเท่าที่ทดลองใช้ดูก็ถือว่าโอเค กับราคาห้าร้อย ต้นๆปลายๆ ปลายๆนะครับผมห้าร้อยเก้าสิบน่าจะปลายแหละปลายๆ อ่ะก็อย่างที่บอกนะครับผมว่าอ่ะ เนี่ยช่วง R กับ แซด อาร์ เนี่ยมันอยู่ใกล้กันมากเลยถ้าเล่นไปต้นๆเนี่ยไม่คุ้นเนี่ยมันอาจจะกดสลับกันได้คือมันระนาบมันใกล้กันมากระยะปุ่มมันใกล้กัน เท่านี้แหละครับที่ผมรู้สึก ช่วงมือสังเกตจากมือผมมันก็จะ กระชับกระชับอย่างนี้นะครับผมซึ่งสำหรับผมมันมันเล็กไปหน่อยหนึ่ง เล็กไปนิดเดียวจริงๆหรือว่าไม่คุ้นก็ไม่รู้นะอ่ะก็ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งครับผม ถ้าชอบใจฝาก subscribe ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับผมแล้วมีอะไรดีมาฝากกันใหม่พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ